คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรร้อยบนสูตรที่หนึ่งนะครับ เอส หนึ่ง นะ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก สิงหาคม หกสี่ สถิติเข้าต่อเนื่องครับจาก สิบสอง งวดเป็น สิบสาม งวดนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขนะครับ สิบสาม งวดนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นสิ่งใดเรามาดูวิธีการคำนวณก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำเอาไปใช้นะครับ สิบหก สิงหาคม หกสี่ ครับ ออก ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง ตัวละออก สอง สาม เราใช้ในส่วนของหน่วย สิบ ร้อยพันหลักพันรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วย หลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง ซึ่งคูณด้วยสอง บวกด้วย หลักสิบ หลักหน่วยของ หลักสิบหลักหน่วยหลังครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกด้วยหลักสิบ หลักสิบหลักครั้งที่สองนะครับ บวกกันนะครับ ก็เป็น หก บวกด้วยสอง บวกด้วย หนึ่งคูณสอง บวกด้วยสองเข้าไปครับ บวกด้วยหก บวกด้วยศูนย์ บวกด้วย ห้า บวกรวมกันได้เท่ากับ ได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ดไหม ยี่สิบเอ็ดนะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกสี่คงที่ครับ ยี่สิบเอ็ด บวกสี่เป็น ยี่สิบห้า ใส่ห้าครับ ห้า บวกสองคงที่ครับ ห้า หก เป็นเจ็ด ใส่เจ็ดครับ เจ็ด บวกหนึ่งคงที่เป็นแปดครับ ใส่แปด แปด บวกหนึ่งคงที่เป็นเก้าครับ ใส่เก้า เก้า บวกห้าคงที่เป็น สิบสี่ ใส่สี่ครับ ได้ห้าเจ็ดแปดเก้าสี่ครับ ห้าเจ็ดแปดเก้าสี่ นะครับหนึ่งกันยายนหกสี่ครับออกหนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้าสองตัวล่างเจ็ดเก้าครับเลข สี่ตัวนี้ เข้าตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเราโฟกัสที่หลักร้อยก่อนนะครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับ คำนวณในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งได้หกแปดเก้าศูนย์ห้า หกแปดเก้าศูนย์ห้าครับเรามาดู สิบหกกันยายนหกสี่ออกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้าสองล่างออกเก้าศูนย์นะครับเก้าสามห้าเลขเก้า เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกันยายนหกสี่ครับคำนวณในส่วนของหลักร้อยบนรางวัลที่หนึ่งได้ แปดศูนย์หนึ่งสองเจ็ด แปดศูนย์หนึ่ง เอ่อแปดศูนย์หนึ่งสองเจ็ดนะครับเรามาดู หนึ่งตุลาคมหกสี่ละหนึ่งตุลาคมหกสี่ออกห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งเลขหนึ่งเข้ามาหลักร้อย นะครับเห็นไหม ต่อมาหนึ่งตุลาคมหกสี่ครับคำนวณในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งได้ ศูนย์สองสามสี่เก้า ศูนย์สองสามสี่เก้าครับเรามาดู สิบหกตุลาคมหกสี่ออกสามแปดหก สามเจ็ดสอง สามตัวล่างออกสามแปด นะครับ เลขสาม เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ สิบหกตุลาคมหกสี่คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งหก เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งหกนะครับเรามาดู หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ออกศูนย์สี่ห้า ศูนย์สามเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าห้า นะครับ นี่ครับเลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับ คำนวณในส่วนของ หลักร้อยบนรางวัลที่หนึ่งได้ สามห้าหกครับ สามห้าหกเจ็ดสอง สามห้าหกเจ็ดสอง นะครับเรามาดู สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ออกศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่ง สองตัวล่างออกห้าเจ็ดนะครับ นี่ครับเลขเจ็ด เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ โฟกัสที่หลักร้อยนะ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่ง สองตัวล่างห้าเจ็ดเราแวะคำนวณกันหน่อย สองบวกด้วย สี่บวกด้วยแปด สอง สิบหกบวกที่หก บวกด้วยสี่ บวกด้วยสี่ บวกด้วยสี่บวกรวมกันได้อะไรครับได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ไหม ยี่สิบสี่บวกสี่คงที่เป็นยี่สิบแปดเศษแปด แปดบวกสองคงที่เป็นสิบเศษศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกห้าคงที่เป็นเจ็ดได้แปดศูนย์หนึ่งสองเจ็ดครับแปดศูนย์หนึ่งสองเจ็ดตามดูหนึ่งธันวาคมสิ หนึ่งธันวาคมหกสี่ออกศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองตัวออกแปดสอง เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่ครับหนึ่งธันวาคมหกสี่ ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองตัวแปดสองนะครับเรามาดู เจ็ด เจ็ด บวกด้วย สี่ บวกด้วย ศูนย์ คูณ สอง บวกด้วย ศูนย์ บวกด้วย แปด บวกด้วย ห้า บวกด้วย ศูนย์ บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ เช็คผลไปพร้อมๆกันนะครับ ดูไปพร้อมกันคำนวณพร้อมๆกันนะ ได้ ยี่สิบสี่ไหม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวก สี่ ยี่สิบสี่ บวก สี่ เป็น ยี่สิบแปด ใส่ แปด ถูกต้องไหม แปด บวก สอง คงที่ แปด เก้า เป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ศูนย์ บวก หนึ่ง คงที่ได้ หนึ่ง หนึ่ง บวก หนึ่ง คงที่ได้ สอง สอง บวก ห้า คงที่เป็น เจ็ด ได้ แปดศูนย์หนึ่งสองเจ็ด แปดศูนย์หนึ่งสองเจ็ด ครับ สิบหก ธันวาคม หกสี่ ออก หกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างแปดสาม นะครับ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคือเลขอะไร เลขสอง เลขสอง เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง สิบหก ธันวาคม สิบหก ธันวาคม หกสี่ หกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างแปดสาม นะครับ แปดศูนย์หนึ่งสองเจ็ด แปดศูนย์หนึ่งสองเจ็ด นะครับ เรามาดู แปดศูนย์หนึ่งสองเจ็ด นะครับ เมื่อสักครู่นี้ไป ไปไล่แมวตัวผู้มาพอดีมีแมวมา เอ่อ มีแมวข้างบ้านมาติดพันนะครับ แล้วมันคอยจะฉี่ เลย เลยไปไล่มา เลยตวาดไปเมื่อกี้ แปดศูนย์หนึ่งสองเจ็ด อ่ะ สิบหก ธันวาคม หกสี่ หกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างเอาแปดสาม นะครับ เรามาดู หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคือเลขสอง นี่ เลขสอง สิบหก ธันวาคม หก ใส่ศูนย์ ได้ หนึ่งสามสี่ห้าศูนย์ สามสิบ ธันวาคม หกสี่ ออก ศูนย์หกแปด ศูนย์หกแปด เลขศูนย์ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง ต่อมา สามสิบ ธันวาคม หกสี่ นะครับ คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งหก เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งหก นะครับ เรามาดูนะ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งหก สิบเจ็ด มกราคม หกห้า สิบเจ็ด มกราคม หกห้า ออก อ่า ออก หนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าเก้า เลขหนึ่ง เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมา สิบเจ็ด มกราคม หกห้า คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ หนึ่งสามสี่ห้าศูนย์ หนึ่งสามสี่ห้าศูนย์ นะครับ เรามาดู หนึ่งสามสี่ห้าศูนย์ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ หกห้า เลขสาม เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับ ต่อมา หนึ่งกุมภาพันธ์ หกห้า เรามาดูนะครับ สี่ บวกด้วย สี่ บวกด้วย สอง สอง สี่ บวกด้วย สี่ บวกด้วย ศูนย์ บวกด้วย เก้า บวกด้วย แปด บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบเก้าไหม ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า บวก สี่ ยี่สิบเก้า บวก สี่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสิบสาม สามสิบสาม ใส่ สาม ครับ สาม บวก สอง คงที่ สาม สี่ เป็น ห้า ใส่ ห้า ห้า บวก หนึ่ง คงที่เป็น หก หก บวก หนึ่ง คงที่เป็น เจ็ด เจ็ด บวก ห้า คงที่เป็น สิบสอง ใส่ สอง ได้ สามห้าหกเจ็ดสอง สามห้าหกเจ็ดสอง ครับ เอ่อ หนึ่งกุมภาพันธ์ หกห้า ครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ หนึ่งกุมภาพันธ์ หกห้า หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ เลขห้าเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ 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 ต่อมาครับ สิบ เอ่อ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับ ศูนย์เก้าแปดหก อ่า ห้าเก้าเจ็ดสองเก้าห้าเจ็ดนะครับ เรามาดูนะครับ แปด บวกด้วยสี่ บวกด้วยสี่สองแปด บวกด้วยแปด บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยหก บวกด้วยเก้า บวกกันเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ สามสิบหกไหม สามสิบหก สามสิบหก บวกสี่ สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ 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 ใส่ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกสองที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกห้าคงที่เป็นเก้า โอเค หนึ่งมีนาคมครับ ออก เอ่อ ศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างออกศูนย์เจ็ด นะครับ เลขเก้าครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งมีนาคมหก หนึ่งมีนาคมหกห้าครับ อ่า ศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างออกศูนย์เจ็ด นะครับ เก้าบวกสามบวกด้วยหก สอง สิบสอง บวกด้วยสอง บวกด้วยสาม บวกด้วยสี่ บวกด้วยเก้า แล้วเท่ากับ สามสิบ สามสิบบวกสี่ สามสิบบวกสี่เป็นสามสิบสี่ครับ ใส่สี่ สี่บวกสองคงที่สี่ห้าเป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ดครับ เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปดครับ แปดบวกห้าคงที่เป็นสิบสามใส่สาม ได้สี่หกเจ็ดแปดสามครับ สิบหกมีนาคมหกห้าครับ ออก เจ็ด อ่า เจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวละออกศูนย์สามครับ เลขแปดเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกมีนาคมหกห้าครับ แปดบวกสี่บวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกด้วยแปด บวกด้วยแปดบวกด้วยเก้าบวกด้วยแปดบวกกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ อ้าว เท่ากับ สี่สิบห้าครับ สี่สิบห้าบวกสี่ครับ สี่สิบห้าบวกสี่เป็นสี่สิบเก้าใส่เก้านะครับ ใส่เก้า เก้าบวกสองคงที่ครับ เก้า สิบ สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกห้าคงที่เป็นแปดครับ โอเค ได้หลักร้อย เก้า หนึ่ง สอง สาม แปด ครับ เอาไปเลือกใช้ดูประกอบกับสูตรอื่นนะครับ อันนี้เป็นสูตรของร้อยบนสูตรที่หนึ่งนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเตือนตัวเลขนะครับ สถิติ สิบสามงวดติดครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ แบ่งปันแก่เพื่อนด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ